สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องปาลี108อาชีพค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ มาไลฟ์แป๊บหนึ่งค่ะ เหนื่อยๆแต่ก็อยากไลฟ์ กลัวมีคนคิดถึงค่ะ <laughs> มีคนคิดถึงเราไหมนะหรือว่าเราคิดถึงเขาฝ่ายเดียว <laughs> คารมเป็นต่อรูปหล่อเป็นรองนะจ๊ะ <coughs> วันนี้มาเอาของรอบสองนะคะทุกคนเหนื่อยมากค่ะ โอ้ my god อันนี้ชั่งไว้เรียบร้อยซื้อลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่พอดีว่า รอบแรกเอาไปไม่หมดค่ะ ก็เลยต้องกลับมาเอารอบสอง แล้วมันก็ค่ำแล้วนะทุกคนตอนนี้5 โมงเท่าไหร่แล้วเนี่ย5:30แล้วค่ะ 17:33 น. <coughs> โอ้โหไม่มีใครคิดถึงเราเลยพี่หลี่ <coughs> มันไม่ใช่เวลาไลฟ์ของเราอะนะเขาก็ไม่รู้ว่าเราไลฟ์ตอนเวลาพันนี้แบบนี้นะ เมื่อเช้าก็ยุ่งๆค่ะทุกคนไม่รู้จะไลฟ์อะไรก็เลยไม่ได้ไลฟ์ ก็เลยมาไลฟ์ตอนนี้นะคะนะคะนะคะ ดิฉันขึ้นไม่ไหวแล้วค่ะ ให้พี่หลีขึ้นเอง ก็เลยมานั่งให้กำลังใจ <laughs> ก็มาไลฟ์สดค่ะทุกคน มีคนมาคนนึงแล้วก็หายไปแล้ว <laughs> ไงครับ คุณ นานาไงครับ อ่านว่านานาไหมเนี่ย <laughs> อ่านว่าอะไร สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ไงครับ ไงคะ สวัสดีค่ะ ไม่ไงค่ะ ไม่ไงค่ะ สบายดีค่ะ กระดาษขาวดำค่ะอันนี้ โอ้ขาวดำ20 กว่าโลยกคนเดียวเลยเนาะเนี่ยแข็งแรงจังเลยอ่ะ ให้กำลังใจพี่ลีหน่อยค่ะทุกคนขอหัวใจหน่อยค่ะ ผมคือนาฮิม น้องนาฮิม <laughs> โอ้ยพี่เปลี่ยน account ตลอดเลยพี่ปาจำไม่ได้แล้ว น้องนาฮิม <coughs> ทำอะไรอยู่ โอ้ยคิดถึงจังเลย คิดถึงจุงเบย <laughs> เปลี่ยน account ตลอดเลยพี่ปาจำไม่ได้แล้วเนี่ย พี่ทิพย์พี่ทิพย์สวัสดีค่ะ ให้กำลังใจพี่หลีกดหัวใจหน่อยค่ะ ช่วยเคาะหัวใจหน่อยค่ะ น้องปา พี่ทิพย์จ๋าสวัสดีจ้าพี่ทิพย์พี่ทิพย์จุ๊บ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  จุ๊บจุ๊บ จุ๊บจุ๊บ <laughs> จุ๊บจุ๊บพี่ทิพย์ พี่ทิพย์เหนื่อยมากเลย วันนี้เอาของสองรอบไม่ได้หยุดเลย เหนื่อย <laughs> เออขอหัวใจหน่อยค่ะ ขอหัวใจเป็นกำลังใจหน่อยค่ะ กดไลค์ให้ด้วยนะคะ ขอหัวใจแล้วก็กดไลค์ด้วยน้องนาฮีม น้องนาฮีมขอหัวใจให้พี่ปาแล้วก็กดไลค์ให้ด้วย <laughs> ขอไม่มากไม่มายคนกันเอง <laughs> ขอหัวใจรัวๆหน่อยครับโอ้ยมีคนขอหัวใจให้ด้วยเห็นนะ เห็นนะ เห็นนะ เห็นหัวใจขึ้นอยู่นะคะ มีคนเคาะหัวใจให้รัวๆเลยค่ะ รัวๆเลย <laughs> เสียลีสวัสดีค่ะ <laughs> พี่ลีพี่ทิพย์สวัสดีเสียลี สวัสดีค่ะสวัสดีพี่ทิพย์หน่อย พี่ทิพย์เขากำลังยกของอยู่พี่ทิพย์เออยกมือไหว้พี่ทิพย์ไม่ไหวแล้ว <laughs> เสียลีนี่เป็นพี่พรตั้งให้นะ <laughs> เสียลี เสียลีนี่พี่พรเป็นคนตั้งให้นะ พี่พรเป็นคนตั้งให้นะพี่ทิพย์ <laughs> พี่พร เล่าพันพร ยกของเหนื่อยทั้งวันเลยพี่ทิพย์ ขอบคุณ ค่ะ พี่ทิพย์กับพี่หลีนี่ไม่รู้ใครเป็นพี่เนาะ พี่ทิพย์กับพี่หลีนี่เกิดปีเดียวกันไหมเนี่ย พี่ทิพย์พี่หลีเกิด25เกิดปีหมา ปากก็ค่อนข้างเมอ <laughs> แต่ปากไม่หมานะพี่ทิพย์ <laughs> ได้รับบทเสียขี่รถหรู <laughs> เมื่อวานนี้พี่พรเขาให้พี่หลีเป็นเสียหลีได้รับบท อะไรนะ <laughs> บทเสียหลี เออเขารู้ได้ไงนี่พี่หลี ถึงการพากย์เสียงออกแบบจีนๆด้วยนะ <laughs> แต่พี่หลีจีนดำนะเสียหลีในเรื่องของพี่พรจีนขาวนะ <laughs> ของเยอะจังพี่ปามาซื้อของค่ะน้องนาฮีม พี่หลีกำลังขึ้นของ หนักนะเนี่ยกระสอบถุงนึงนี่หนักนะ ยกไม่รอดแล้ว
เป็นที่สูงไหมครับ
โอ้ยไหวไหมไหวไหม20 กว่าโลทุกคน ถุงหนึ่งหนัก20 กว่าโลกระดาษนี่ พี่ทิพย์หัวเราะ พี่ละมั้งพี่ทิพย์เป็นพี่พี่หลีนะจ๊ะ พี่ทิพย์เป็นพี่พี่หลีนะจ๊ะ พี่หลีเป็นน้องพี่ทิพย์นะ แต่พี่ทิพย์ยังสาวยังสวยนะจ๊ะ พี่ทิพย์ยังสาวยังสวยนะจ๊ะ พี่ทิพย์ไม่ได้ทำงานหนักเนาะก็แบบยังสาวยังสวย <laughs> ดูพี่หลีจะแก่กว่าเพราะพี่หลีทำงาน ขอค่ะโอ้ยขอบคุณค่ะการเคาะหัวใจก็เป็นการเปิดการมองเห็นเหมือนกันนะคะทุกคนขอบคุณนะคะที่เคาะหัวใจให้ น้องนาฮีมทำอะไรอยู่คะ น้องนาฮีม ทุกคนอาจจะเห็นหนูไม่ทำอะไรนะทุกคนแต่หนูเหนื่อยแล้วนะหนูพักหนูก็ช่วยคัดช่วยอะไรนะทุกคนเนาะ หนูยกไม่ไหวหนูก็ช่วยคัดช่วยทำช่วยเขียนบิลช่วยอะไรแบบนี้แหละ เนาะเวลาขึ้นว่างๆแล้วหนูก็มาไลฟ์ให้ เนาะบางคนแบบโอ้ยเมียนั่งพูดผัวทำงาน <laughs> ถ้าไม่ทำอะไรเขาจะให้กินข้าวเหรอคะ เออ ถ้าไม่ทำอะไรเขาจะให้กินข้าวเหรอ <laughs> อันนี้ปองเบียร์พี่อันนี้ปองเบียร์ อันนี้เล็กกัน ทำค่ะแต่อาจจะไม่ได้ทำหน้ากล้องเนาะเรามันคนหลังกล้อง <laughs> ไม่ทำมือจะดำแบบนี้เหรอเนี่ยดูซะก่อนไม่ทำมือจะดำเหรอเนี่ยดูดิ <laughs> เฮ้ย ทำเท่าที่ทำได้นะจ๊ะ ใครพูด <laughs> ไม่หรอกก็มีมั่งแหละพี่ทิพย์เนาะ <coughs> มันก็มีมั่งเลยเนาะ <laughs> เขาคงคิดว่าเราสบายสบาย แต่ละวันหัวจะปวดพี่ทิพย์เออ น้องนาฮีมขอบคุณครับน้องนาฮีมลงคลิปบ้างไหมเนี่ย ลงคลิปบ้างไหมเนี่ยพี่ปาเข้าไปก็คอมเมนต์ไม่ได้หรอกพี่ปาก็ไปดูให้มั่งน้องนาฮีมน้องก้านภู FC ตัวเล็กตัวน้อยของพี่ปาขอบคุณนะครับ น้องก้านภูน้องมือจูนดิน น้องอากาศน้องมือนาฮีมเนาะหลายๆคนนะ FC ตัวเล็กตัวน้อยของหนูเยอะนะพี่ทิพย์ FC ตัวเล็กตัวน้อยหนูอายุไม่ถึง10 ขวบเยอะนะ <coughs> น้องนาฮีมนี่ก็ยังเด็กอยู่นะ น้องนาฮีมนี่กี่ขวบแล้วเนี่ย8 ขวบไหม น้องนาฮีมก็8 ขวบเนาะ วันนี้ก็ได้ของประมาณนี้ค่ะทุกคน อันนี้เป็นกระป๋องสังกะสีกระป๋องสังกะสี กระป๋องปลากระป๋องกาแฟนะมันจะเป็นสังกะสีนะคะ ทุกคนเป็นปี๊บเป็นสังกะสี อันนี้ก็กระป๋องปี๊บกระป๋องสังกะสี ตอนนี้ก็ถูกค่ะ ร้านใหญ่โล5 บาท 5กระป๋องอลูมิเนียมจะแพงหน่อย ตอนนี้ก็โล เท่าไหร่แหละ60ไหม54 60จำราคาไม่ค่อยได้ <coughs> ได้กระป๋อง เก็บเศษเหล็กนิดๆหน่อยๆ <coughs> FC พี่ลี ลงคลิปถึง100แล้วครับอู้ <coughs> แต่มันคอมเมนต์ไม่ค่อยได้นะพี่ปาก็เข้าไปแหละ เอาจริงๆพี่ปาก็ไม่ค่อยได้เข้าไปของน้องนาฮีมหรอก แต่ก็มีแอบเข้าไปบ้าง แต่ไม่ได้เข้าไปบ่อย เนาะพี่ปาก็ไม่ค่อยได้เข้าไปบ่อย บางครั้งมันไม่แจ้งเตือนอ่ะน้องนาฮีม บางครั้งไม่แจ้งเตือนพี่ปาก็นึกไม่ถึงกันเนาะบางครั้งพี่ปาก็นึกไม่ถึงเนาะแต่ต่อไปพี่ปาจะพยายามนึกถึงน้องนาฮีมให้มากๆนะ <laughs> น้องนาฮีม โอ้ นั่นผีสายไฟ เอาเก็บสายไฟนั่นกันนั่นเส้นนึงนั่น เออโยนไปหัวรถฉัน ดูคลิปทุกวัน ขอบคุณค่ะคุณ AIS <coughs> อ่านว่าอะไรไม่รู้ อ่านว่า AIS นั่นแหละ <laughs> ไม่ค่อยว่างนะครับบาย โอเคครับ น้องนาฮีม น้องนาฮีม bye bye ครับ ขอบคุณค่ะที่แวะเข้ามาทักทายนะคะ เดี๋ยวพี่ปาไปหานะ เดี๋ยวพี่ปาไปหานะครับ น้องนาฮีม เดี๋ยวไปดูคลิปใหม่ๆให้นะ แต่บางครั้งมันก็คอมเมนต์ไม่ได้เนาะ น้องนาฮีม ขอบคุณครับ คุณ AS ดูคลิปทุกวัน ดูคลิปเหรอคะ เป็น FC เราใช่ไหม ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณพี่ทิพย์นะคะ ส่งหัวใจกอดๆค่ะ ขอบคุณพี่ทิพย์มาคุงแอนยายทิพย์นะคะ หนูก็เบื่อวันนี้พี่ทิพย์ช่องสำรองหนูมันไปดูเพื่อนไม่ได้เลยช่องสำรอง ช่องจริงก็ไปได้นั่นแหละ ช่องจริงก็ไปได้ปกติ แต่บางครั้งมันไปไม่ทันเนาะ แล้ว <coughs> คนที่เขาไลฟ์สดน่ะแล้วหรือว่าคลิปยาวๆไลฟ์สดน่ะเราไปดูให้เราก็อยากจะใช้ช่องสำรองไปใช่ไหมเพราะว่ามันเปิดแช่ได้เราก็จะไปช่องสำรองแต่ไปดูแล้วมันคอมเมนต์ไม่ขึ้นอ่ะเซ็งเสียอารมณ์ วันนี้ก็ไปดูให้น้องวินนะ น้องวินกับพี่อ่ะชูศรีเนาะ ไปดูแกไลฟ์สดมันไม่ขึ้นให้หนูอีกหนูก็เซ็ง แล้วเราไม่มีแชทเขาไงบางครั้งบางคนเราไม่มีแชทเขาที่จะบอกว่าโอ๊ย เราไปดูให้นะแต่มันคอมเมนต์ไม่ได้แบบเนี้ยเราก็ไม่มีแชทก็เสียอารมณ์เหมือนกันนะ ไปดู <laughs> แล้วเราก็แค่อยากให้เขารู้ว่าเราไปดูให้เราไม่ได้หวังว่าเขาต้องอะไรหรอกแต่อย่างเราไปดูแล้วเราก็อยากให้เขารู้อ่ะพี่ทิพย์เข้าใจปะ เราไม่ได้หวังว่าเขาจะต้อง มาอะไรกับเราหรอกแต่ อย่างน้อยก็ให้เขารู้ว่าเราไม่ได้ทอดทิ้งเขานะเราก็ไปดูให้เขาอยู่แต่มันไม่ขึ้นน่ะพี่ทิพย์สำหรับเพื่อนที่ไลฟ์สดเก็บชั่วโมงอะเนาะ หนูก็ไปดูให้ชั่วโมงกว่า ชั่วโมงครึ่งชั่วโมง40 นาทีแบบนี้มันไม่ขึ้นน่ะหนูก็เซ็งก็ต้องเอาช่องจริงไปเปิดแช่ให้ กลายเป็นว่าช่องจริงก็ ไม่ได้ไปหาใครกันนี้ แต่ถ้าเรามีแชทนะไม่เป็นไรไงเราไปดูเสร็จเราก็บอกเขาว่าเราดูแล้วนะแต่แชทไม่ขึ้น พี่น่านสวัสดีค่ะพี่น่านสวัสดีค่ะพี่น่านนครชาแนลจุ๊บจุ๊บ จุ๊บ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  <laughs> พี่น่านบอกอย่าจุ๊บขนลุกฉันจะอ้วก พี่น่านบอกกูจะอ้วก <laughs> พี่น่าน พี่กำลังห่อขนมเทียนอุ้ยน่ากินจังพี่ทิพย์หนูไม่ได้กินขนมเทียนนานแล้วนะ ขนมเทียนไม่ได้กินนานแล้วนะขนมเทียนอร่อยเนาะใส่ ไส้ถั่วเหลืองใช่ไหมพี่ทิพย์ ขนมเทียนไส้ถั่วเหลือง <laughs> พี่หวังพี่หวัง <laughs> โอ้ยเนาะพี่เอ็มสวัสดีค่ะพี่เอ็มหนูก็ไปดูย้อนหลังเลย พี่เอ็มจ๋าหนูก็ไปดูย้อนหลังนะพี่ ไปดูย้อนหลังคลิป ไลฟ์สดไลฟ์อะไรหนูก็ไปดูย้อนหลังเลย หนูก็เนี่ยพี่เอ็มเห็นไหมหนูไม่ค่อยได้ว่างอะไรหรอกหนูว่างก็ แต่ละวี่แต่ละวัน ก็ไปดูย้อนหลังไม่รู้ขึ้นบ้างไหมคอมเมนต์หนูที่ช่องพี่เอ็มน่ะหนูไปดูย้อนหลังอยู่นะ ไปดูย้อนหลังที่ หลายคลิปอยู่นะไอคลิปนัวคลิปกบทองหนูก็ไปดูให้แล้วนะชั่วโมงกว่าหนูก็ไปดูให้นะไอคลิปกบทองอ่ะรู้คอมเมนต์ขึ้นบ้างหรือเปล่าเนาะ ไลฟ์สดใหม่ๆหนูก็ไปดูให้นะพี่เอ็ม คอมเมนต์ไม่รู้ขึ้นไหมช่องสำรองหนูมันไม่ขึ้นต่อให้หนูไปล้าง cache แล้วต่อให้อัปเดตระบบใหม่ต่อให้อะไรมันขึ้น แบบเหมือนเราไปดูวันหนึ่งเราไปดู6 คนแบบนี้มันขึ้นมา3 คนอีก3 คนมันไม่ขึ้น ล่าสุดหนูเอาช่องสำรองหนูไปดูให้พี่น่านยังไม่ขึ้นเลย ไม่รู้ทำไม <coughs> ช่องจริงนะขึ้นปกตินั่นแหละ แต่บางครั้งเราไปดูให้เพื่อนช่องจริงแล้วก็อยากไปช่องสำรองซ้ำอีก <laughs> บางคนเขาทำคลิปสั้นไง บางคนเขาทำคลิปสั้นเหมือนพี่น่านแบบเนี้ย นานๆจะลงสักคลิป แล้วก็ทำคลิปสั้นๆเราขอบแต่พี่น่านมาดูให้หนูเยอะมากแบบเนี้ย เราก็อยากจะไปดูให้พี่น่านหลายๆรอบเนาะ มันก็ติดบางรอบก็ติดบางรอบก็ไม่ติด เซ็งพี่หน่อยก็บ่นอยู่พี่หน่อยชีวิตติดดินอินเยอรมันก็บ่นอยู่น้องปลาพี่ดูเพื่อนไม่ทันแล้วเนี่ย ไปดูเสร็จต้องกลับไปย้อนดูอีกทีว่ามันติดไหม <laughs> พี่หน่อยก็เซ็งนะทุกคนตอนนี้ยูทูบเบอร์ก็เซ็งๆกันนะ บางครั้งไปดูแล้วไงก็กลัวว่ามันจะไม่ขึ้นใช่ไหมก็ต้องกลับไปตรวจสอบอีกใช่ไหม เออ พี่หน่อยบอกกลายเป็นว่าตามเพื่อนไม่ทันแล้วแทนที่เราจะดูเสร็จแล้วเราก็สบายใจฮะ ไม่รู้กับสั่งมันเลวไหมหรอ กลายเป็นเรา ไม่สั่งไม่ด้านล่างเหรอ ด้านล่างไม่ได้สั่งเอาตั้งไว้ก่อน กลายเป็นเราแบบว่าต้องไปเช็คงานอีกเสียเวลาใช่ไหม หาดาซี่ดาแล้วยังสั่งหมดแล้วด้านล่างไม่มีในรายการ นั่นแหละ เออ ก็กลายเป็นนี่ไปเนาะ น้องรจนาสวัสดีค่ะคลิปแกะ น้องรจนาสวัสดีนะคะเดี๋ยวอ่านคอมเมนต์ก่อน จ้าพี่เอ็มบอกพี่เอ็มขอบคุณค่ะพี่เอ็มสีนวลแมวจรยายทิพย์สวัสดีค่ะขึ้นจ้าพี่เอ็มบอกขึ้นเนาะ <coughs> เออพี่เอ็มหนูก็เซ็งหนูไปดูแล้วหนูมันไม่ขึ้นอ่ะเรา บางครั้งเราก็กลัวว่าเพื่อนจะหาว่าเราทอดทิ้งไม่ยอมมาหาอะไรแบบนี้เรา มันก็เหนื่อยนะช่วงนี้ช่องไลฟ์ช่องสำรองหนูก็จะไปแบบ ดูไลฟ์สดแล้วก็จะดูแบบ ดูได้ทีวันหนึ่งก็ 2-3 คนดูเยอะไม่ได้ พอดูเยอะคอมเมนต์หายตลอดเลย <laughs> ไม่รู้เป็นเพราะอะไรมันก็หลายอย่างเนาะบางคนบอกกดเวลาบ้างบางคนบอกอะไรไม่อะช่องใหญ่หนูไปกดเวลาตลอดไม่เคยหายช่องใหญ่หนูนี่นะช่อง108อาชีพไม่เคยหายเลยนะ แต่บางครั้งเราไปแล้วเราก็เอาช่องสำรองไปซ้ำอีกเนาะมันก็ไม่ขึ้นน่ะ เออ นั่นแหละ ช่องสำรองนั่นแหละเป็น ไม่ต้องซีเรียสกันเด้อโอเคโอเคจ้ายายทิพย์ไม่ต้องซีเรียสจ้าเราก็คอมเมนต์ปกติทำไมไม่ติดเนาะเนาะเราก็คอมเมนต์คลิปแกะแยกมิเตอร์น้ำหน่อยครับมิเตอร์น้ำเราไม่ได้ซื้อนะคะ เราไม่ได้ซื้อมิเตอร์น้ำนะคะมิเตอร์น้ำซื้อไม่ได้ค่ะผิดกฎหมายค่ะ มิเตอร์น้ำไม่รับซื้อนะคะเราไม่ได้รับซื้อมิเตอร์น้ำค่ะ มีคนมาคอมเมนต์แกะมิเตอร์น้ำให้ดูหน่อย เราไม่ได้ซื้อมิเตอร์น้ำนะคะ
ถ้าก็ดูตรงตั้งที่ระวันให้ดู
ถ้าเรามีใบรับซื้อแบบว่า รับซื้อเหมามาจาก เทศบาลคุณไปประมูลงานมาแล้วได้มิเตอร์มาแบบมิเตอร์นี่ซื้อทั่วไปไม่ได้นะคะ มิเตอร์คุณต้องมีใบรับรองแล้วก็ในการซื้อนะคะ ไม่ว่าจะเป็นมิเตอร์ ไม่ว่าจะเป็นแกะรถยนต์ ไม่ว่าจะเป็นแกะรถเครื่อง คุณต้องมีเอกสารในการซื้อขายนะ คุณถึงจะ แกะได้ขายได้นะคะ ทุกคนมิเตอร์นี่ไปซื้อตามบ้านๆนี่ก็ไม่ได้นะคะ มิเตอร์น้ำนี่นะ เพราะว่ามิเตอร์น้ำมันเป็นสมบัติของราชการนะคะ เป็นสมบัติของหลวงนะ เป็นสมบัติของเทศบาลนะคะทุกคน ไม่ใช่สมบัติของเจ้าของบ้านนะ ไม่ใช่สมบัติของเจ้าของบ้านนะคะ ทุกคน เพราะฉะนั้นมันจะไม่ขายทั่วไปไม่ได้นะคะ แกะไม่ได้ค่ะ ผิดกฎหมายค่ะ แต่ถ้าเจ้าของบ้านซื้อมาเปลี่ยนแล้วเจ้าของบ้านซื้อมาแล้วคุณต้องมีใบซื้อขายนะ มิเตอร์น้ำไม่ได้ค่ะ
ดังนั้นก็จะมาเป็นปฏิเปทุกคน
หลังๆนี่มันจะไม่ค่อยมีทองเหลืองแล้วนะ หลังๆนี่มิเตอร์น้ำนี่จะเป็น พวกพลาสติกแล้วนะ ส่วนมากในเทศบาล ในเมืองใหญ่ๆนี่ก็จะเป็น พลาสติกนะ
คนเสียหลัก
พลาสติกก็ไม่มีอะไรแล้วนะคะ พลาสติกข้างในก็ไม่มีของมีค่าแล้วนะในมิเตอร์น้ำ แล้วก็กล่องพวกกล่องไฟกล่องอะไรแบบนี้ก็เหมือนกันค่ะ ถามว่าซื้อขายได้ไหมซื้อขายได้ แต่คุณต้อง ซื้อขายจากเทศบาลโดยตรงแบบว่า ประมูลงานมานะคะ ประมูลจากเทศบาลแบบนี้ คุณมีใบประมูลอะไรแบบนี้ซื้อขายนะคะ เดี๋ยวน้องจับให้
แต่ตอนนี้ก็
love 6ขอบคุณค่ะพี่เอ็ม พี่ป้าสวัสดีน้องรจนาค่ะ love 7ขอบคุณน้องรจนา love 7โดย สบายดีนะคะ น้องรจนาสบายดีนะคะ สบายดีจ้า พี่น่านบอกคุณรจนาสวัสดีครับ พี่น่านบอกว่า พี่น่าน เป็นยังไงบ้างคะคอมเมนต์ได้ยังคะพี่น่าน พี่น่านก็มีช่องสำรองแล้วนะช่องสำรองแบบโปรไฟล์สีชมพูหวานแหววเลยนะ <laughs> น้องรจนาสวัสดีค่ะพี่ทิพย์บอก ได้แล้วน้องเอ็มแต่อย่าแว้นมาก <laughs> ใช่จริงเปล่า ที่เขาบอกว่าห้ามเกิน100บ้านนะคะพี่นานต่อวันไม่ถึงหรอกพี่เอ็มหนูไปหาเพื่อนไม่ถึง100บ้านหรอกวันหนึ่งเต็มที่ก็20บ้านเท่านั้นแหละใครจะไป100บ้านหนูไปไม่ได้หรอก หนูทำช่องมานี่หนูไม่เคยไปหาใครวันละ100บ้านเลยนะ <laughs> เต็มที่ก็20ไหม เช้าสัก10เย็นสัก10เที่ยงสัก10อะไรแบบนี้ไหม นั่นแหละ ต่อวัน เหนื่อยนะทุกคนเนาะนี่ขึ้นของเสร็จแล้วค่ะทุกคน ขึ้นของเสร็จแล้วค่ะ <coughs> ขึ้นของเสร็จแล้วค่ะกำลังจะเดินทางกลับแล้วเดี๋ยวหนูก็ลงไลฟ์แล้วหนูไลฟ์แป๊บเดียวเนาะ ขึ้นของเสร็จแล้วค่ะนี่ เดี๋ยวเราจะเดินทางกันค่ะวันนี้ก็ได้ของหลากหลายนะคะ พี่หลีก็กำลังล้างหน้าล้างตาอยู่ พี่หลีสวัสดีคนค่ะ สวัสดีพี่น่านพี่ทิพย์พี่เอ็มนะคะสวัสดีหล่อๆสวยๆหน่อย
เดี๋ยว ตลาดเนี่ย
เดี๋ยวจะไปตลาดพี่เอ็ม โหใครจะไปไหวเลยวะ10 บ้านพี่ปา อ่านไหมโอเคโอเค <laughs> อ๋อ10 บ้านนั่นแหละพี่เอ็มเต็มที่ก็10 บ้านเช้าสัก เช้า10ไม่เต็มที่หนูก็ไปได้20 บ้านนะหนูไปได้อยู่20 บ้านเพราะว่าเพื่อน บางคนเขาก็ไม่ได้ลงคลิปยาวอะไรเนาะแต่ถ้าไปไลฟ์สดแบบยาวๆอ่ะไปไม่ได้ แต่ถ้าไปแบบคลิปปกติอ่ะคนละ10 นาทีอ่ะเต็มที่10 นาทีใช่ไหมเพื่อนส่วนมากก็ลงเฉลี่ยเฉลี่ยกันบางคน20 นาทีบางคน10 นาทีบางคน15 นาทีพอเฉลี่ยแล้ววันหนึ่งก็ไปได้20 บ้าน สำหรับตัวหนูนะ10 บ้าน20 บ้านไปได้สบายๆแต่บางครั้งอ่ะเราก็อยากจะไปแบบเพื่อนบางคนมาหาเราเหมือนพี่น่านอะเหมือนพี่น่านเหมือนพี่ทิพย์แบบนี้นานๆจะลงคลิปสักทีนึงใช่ไหมนานๆจะลงคลิปแต่ว่าเราอะลงตลอดแล้วพี่เขาก็มาดูให้เราตลอดเราก็อยากจะไปซ้ำให้ใช่ไหมเราก็อยากไปซ้ำไปแล้วครั้งหนึ่งช่องจริงแล้วก็อยากจะเอาช่องรองไปซ้ำให้ใช่ไหมแต่พอดีว่า <laughs> ช่องรองหนูมันไปแล้วมันเกิดปัญหาแบบนี้หนูก็เลยเบื่อไงเดี๋ยวหนูจะลงไลฟ์แล้วนะคะทุกคน
เรื่องนักกำลัง
ขอบคุณนะคะทุกคนเดี๋ยวหนูจะลงไลฟ์แล้วเดี๋ยวหนูอ่านคอมเมนต์แป๊บเดียวพี่หลี เดี๋ยวอ่านคอมเมนต์แป๊บเดียวเดี๋ยวลงไลฟ์แล้ว <coughs> 10 บ้านพี่ปาโห <laughs> อ่านผิดโอเคบ๊ายบายขอบคุณพี่น่านนครชาแนลขอบคุณพี่ทิพย์มาคุงแอนยายทิพย์ขอบคุณพี่เอ็มสีนวลแมวจรขอบคุณน้องนาฮีมขอบคุณน้องรจนาขอบคุณทุกคนทุกกำลังใจนะคะขอบคุณ FC ปาเหลียว108อาชีพค่ะสำหรับไลฟ์นี้ก็แค่นี้นะคะลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายพี่ลีสวัสดีค่ะ พี่ลีกำลังคนที่แค่ของอยู่ บ๊ายบายพี่ทิพย์บ๊ายบาย บ๊ายบายพี่น่านพี่น่านดูแลสุขภาพด้วยนะรู้สึกว่าน้ำจะมาอีกนะขอให้น้ำไม่มานะพี่น่าน พี่น่านจ๋าขอให้น้ำไม่ถึงนะขอให้น้ำไม่ท่วมแล้วนะ ขอให้ปีนี้น้ำหยุดแค่นี้พอนะพี่น่านนะลาไปก่อนค่ะบ๊ายบายขอทุกคนสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะคิดหวังสิ่งใดขอสมความปรารถนาค่ะ โอ้ยพี่น่านไม่ได้ดูพุงหนูเลยอ่ะให้พี่น่านดูพุงก่อน พี่น่านดูพุงก่อน <laughs> พี่น่านเอาดูพุง <laughs> พุงถูกกางเกงรัดเลยวันนี้กางเกงรัดพุงอ่ะ